สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง วันนี้น้องข้าวหอมจะพาทุกๆท่านมารู้จักกับโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง
โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง มีผู้อำนวยการโรงเรียน ชื่อ นายสุธี ศรีเครือดำ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 181 คน มีคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาดังต่อไปนี้
ครูชั้นอนุบาลปีที่ 2 ครูกิติยาผิวจันทร์
ครูชั้นอนุบาลปีที่ 3 ครูทิติมา บุญสุยา
ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูอุไรหมายจันทร์ และครูพิทยสุดดุมกลาง
ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูสุนันทาถือคุณ
ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูศรีแพรว เอี่ยมสะอาด และครูจำลองสอนกล้า
ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูสุรพงษ์ชนะเลิศ และครูชนทิชา ยวงทอง
ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูวิลาวันดวงเบา ครูชวันรัตน์ศรีฐาน และครูมัชชิมาภักคงคาชนะ
ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูสิทธิชัย ดุมกลาง และครูรุ้งสิริอบอุ่น นายถนัดพองประดับ นักการภารโรงโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง
ครูวชิรยาดียิ่ง ครูธุรการโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง
ผลงานในปีงบประมาณ 2565 ที่โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงได้รับ 1. ด้านนักเรียน ได้รับรางวัลชมเชยระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากการประกวดคลิปวิดีโอส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนเข้มแข็ง แข็งแรง และฉลาด ตามแนวชีวิตใหม่ ซูเปอร์ฮีโร่นูเพนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รับรางวัลประเภททีม การขับร้องเพลงประสานเสียง ระดับเขตพื้นที่ เหรียญเงิน เด็กหญิงพัฒนันบุญรอด เด็กหญิงวิสุดาดิปโคน เด็กหญิงธฤดีโชติช่วง และเด็กหญิงณัฐธิดามีเรือง ด้านผู้บริหาร รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนเหรียญทอง ระดับภาค รับรางวัลด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการ การใช้นวัตกรรม 3P ในการจัดการสุขภาวะ ภายในโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง ระดับประถมศึกษา รองชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่ รับรางวัลชมเชยระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากการประกวดคลิปวิดีโอส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียน เข้มแข็ง แข็งแรง และฉลาดตามแนวชีวิตใหม่ ซูเปอร์ฮีโร่นูเพน รับรางวัลประกวดนวัตกรรมผู้บริหารสถานศึกษาในโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงการ โรงเรียนสุจริต และรับรางวัลเหรียญเงิน ขับร้องเพลงประเภทร้องเดี่ยว ระดับเขตพื้นที่
ด้านคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลชมเชย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากการประกวดคลิปวิดีโอ ส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนเข้มแข็ง แข็งแรง และฉลาดตามแนวชีวิตใหม่
นางทิติมาบุญสุยา รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับประถมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน เหรียญทองระดับภาค รับรางวัลเหรียญทอง ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง ผ่านกิจกรรมบูรณาการคณิตศาสตร์ Proactive ด้วยการใช้เม็ดแต้ ระดับเขตพื้นที่ และรับรางวัลเหรียญทอง ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนเรื่องสุขภาวะกับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง ระดับเขตพื้นที่ นางวิลาวัณย์ดวงเบา รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน เหรียญเงินระดับภาค รับรางวัลด้านการคิดสร้างสรรค์หรือการสร้างนวัตกรรมของผู้เรียน เรื่องการจัดการเรียนการสอนด้วยจิตศึกษาและ PBL ในรูปแบบโมเดล รองชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทองระดับเขตพื้นที่ และรับรางวัลเหรียญเงิน ขับร้องเพลงประเภทร้องเดี่ยวระดับเขตพื้นที่ นางสาวกิติยาผิวจันทร์ รับรางวัลเหรียญเงิน ด้านการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาดีเด่นและปลอดภัย การบริหารจัดการสุขภาวะในโรงเรียนโดยการใช้นวัตกรรม 3P โดยการส่งเสริมสุขภาพและสุขภาวะในโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่และรับรางวัลเหรียญทอง ขับร้องเพลงประเภทร้องเดี่ยวระดับเขตพื้นที่ ด้านสถานศึกษา รับรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น อันดับที่ 7 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่ ประจำปี 2565 รับรางวัลการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2565 ผ่านเกณฑ์ในระดับมาตรฐาน รับรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนต้นแบบการสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ ระดับเขตสุขภาพที่ 9 และรับรางวัลเหรียญทองแดง ระดับประเทศ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2565 เรื่องการบริหารจัดการขยะโดยใช้นวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC
ตอนที่ 3 การดำเนินงาน ตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด
นโยบายเร่งด่วน สพฐ พร้อมดำเนินการ คือ กิจกรรมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม การกำหนดกิจกรรมการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และ Soft Power มาตรการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss การเตรียมการด้านการวัดและประเมินผลเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียน การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยรอบด้าน
การจัดการด้านโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนเพศวิถีและทักษะชีวิต การพัฒนาเด็กปฐมวัยให้ได้รับการดูแลพัฒนาทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา รอบด้าน การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ การส่งเสริมการอ่านและการใช้ห้องสมุด การส่งเสริมพัฒนาระบบการแนะแนว และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การใช้แพลตฟอร์มด้านการศึกษาต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการจัดการศึกษา การสร้างและพัฒนาเว็บไซต์สถานศึกษา การดำเนินโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน Eco School สถานศึกษาดำเนินกิจกรรม 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม 1 ผลิตภัณฑ์ 1 อาชีพที่ชัดเจน ดำเนินการพัฒนาและแก้ไขปัญหาการอ่าน การเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้นอย่างต่อเนื่อง
นโยบายเร่งด่วน สพฐ ที่อยู่ระหว่างการดำเนินงาน คือ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยสู่การเรียนรู้วิถีใหม่ การส่งเสริมการใช้ภาษาที่สองในโรงเรียน ภาษาเขมรถิ่นไทย และภาษาอังกฤษ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยี และ STEM Education
การส่งเสริมพหุปัญญาและนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ และสถานศึกษามีโครงการสร้างแรงบันดาลใจ กิจกรรมด้านดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา ศิลปะ ที่ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
สำหรับข้อมูลพื้นฐานและการดำเนินงาน ตามจุดเน้นนโยบาย ของหน่วยงานต้นสังกัดจบแล้ว
ขอเชิญทุกท่านรับชมการนำเสนอในหัวข้อต่อไปได้เลยครับ